ไม่ถึง
ครับผมกราบสวัสดี ชาวพ่อแม่พี่น้องชาวเฟซบุ๊กนะครับที่
มันแดงหมดอยู่
กำลังใจผมตลอดมาในตามที่ เพจผลงานเพลงนะครับตอนนี้ก็เป็นมือใหม่กำลังหัดเขียนเพลงหัดแต่งนะครับ วันนี้ผมก็สิมาถ่ายเอา ชีวิตของผู้บ่าวไทยบ้านนะครับบ้านเราหมู่7ตำบลห้วยลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับว่า ชีวิตการเป็นอยู่แบบไทยบ้านเดอะซีรีส์เขาอยู่กันยังไงนะครับ ก็เป็นมื้อนี้ก็เดี๋ยวผมสิร้องเพลงให้ฟังก่อนจังไปเมืองชีวิตอะมื้อนี้เขา เฮ็ด อาหารการกินการเป็นอยู่จังได ไทยบ้านเฮาเนาะครับขนฟืนขนกอง
ใครสารคดีกูอ่ะ
คำแพงครับของพี่แซคชุมแพ เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออาย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน รองหักสองคนโลดตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอา ไอ้บ่สมน้องก็คือว่า บ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาเจ้าบ่อยากไกล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยิน บ่ เป็นจังใดนอกความหัก ปานคือกับดักหักหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้
ใส่แบกกูหลายๆ
อ้ายคงทำได้แค่รอ ถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจพัง สั่งเดสั่งสั่งหัวใจจะคอย ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่าง จังก็ซอยอยู่เคียงนาง เบิ่งเขาย่างผ่านไป One two three ช่วยกัน โอ้แม่นมาว่าแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแหลงดังกะดังใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา ยังห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างจากเจ้าบ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยิน บ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง ครับขอบคุณมากครับ นี่ก็ อ่ะฝากกีตาร์ไว้ วิถีชาวบ้านนะครับวิถีชีวิตของ ผู้บ่าวไทยบ้าน
ยังเกาะต้มไก่
เออ เอ้า เป็นไรนี่ คือไทยไรนี่ ไก่หยังครับ
เคยเห็น
ไก่ตลาดบ่ไก่เอ็นโค้งไก่เองไหม
เออแม่น
นี่หยัง
ก็รู้ๆนะ
โค้งไก่ดิ
รู้แบบรู้ๆนะ ไก่ง่วงไก่ ตอนนี้
ครับ อยากอายกล้องแล่นหนีกันหมดเหรอ อ๋อผู้บ่าวไทยบ้าน ครับผมก็เป็น มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษในจักหน่อยนะครับเพราะว่ามาซอยเวียกซอยงาน เฮียนใดมีเวียกมีงานกันก็นี่กันบึมๆแล้วมาซอยกัน
พ่อได้ยายกินแล้ว
ก็ได้อยากได้กินเฮ็ดซอยกันนะครับ เพิ่นกะอันนี้ ไอ้ตอง เพิ่นซื้อตองเด้อผู้ใดสนใจก็ ติดต่อไปได้
ไก่อะไรไก่ชุบไป
พี่เพชรสารัตน์นะฮะ
ครับสวัสดีครับผมเป็นทหารครับผม
นี่ ครับฝากซื้อเฟียสแบบนะ
ซื้อเพชรชาติครับน้ำสีนะครับขอลงเลยนะครับเด้อ
ชาตรีคำสมศรี
ครับผม
นี่
มันเล่านี่ละมันเล่า
บ้านเราเนาะ
ครับร้อยเอ็ดนี่ละ
อายุหากิน
เอากีตาร์ไปเลย พออะไรวะ
ครับผมกะ เอาไว้
เปล่าแห้ง
ซ้ำนี่ละ เนาะเพิ่นนี่ไปกินข้าวกินน้ำแล้ว
มันขึ้น พานกันดอกบูออก
อูไก่อูได้ก็สิสุกแล้วล่ะไก่สุกไปลูกพี่ ไก่สุกไป
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไก่แล้วเนาะ แต่สัตว์เดี๋ยวไว้ซ้ำนี่เด้
เท่านี้ละ
โอเคครับ